พี่บ่าว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงบทบาทที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ นั่นก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินของประเทศไทยเรานี่เองค่ะ มาดูกันค่ะว่าพวกเขาคือใคร แล้วก็มีความสำคัญกับเราๆท่านๆยังไงบ้าง
พี่บ่าวคะ นุ้ยว่านะ หลายคนน่าจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้แหละค่ะ คือรู้สึกว่า เอ๊ะ เราถูกหน่วยงานรัฐทำอะไรที่ไม่เป็นธรรมหรือเปล่า แต่พอจะให้ไปร้องเรียนก็ไม่รู้จะเริ่มยังไง จะไปหาใครดี มันทั้งอึดอัดทั้งมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย นั่นน่ะสิครับสาวนุ้ย เป็นปัญหาใหญ่เลยนะ แต่รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเรามีองค์กรอิสระองค์กรหนึ่งที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลปัญหานี้โดยเฉพาะเลย นั่นก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินนี่แหละครับ พี่บ่าว ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นที่พึ่งของประชาชนนั่นแหละครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเดือดร้อน หรือรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากหน่วยงานรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะ ผู้ตรวจการแผ่นดินนี่แหละครับ ที่จะเข้ามาช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริง แล้วก็หาทางแก้ไขปัญหาให้เรา อ๋อ แล้วตำแหน่งนี้มีกี่คนหรอครับพี่บ่าว
มีทั้งหมด สาม คนครับ สาวนุ้ย ตามกฎหมายเขากำหนดไว้เลยนะว่าต้องทำงานร่วมกันเป็นทีม หรือที่เรียกว่าเป็นองค์คณะครับ
โห ฟังดูแล้วเป็นตำแหน่งที่สำคัญแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงมากเลยนะคะ แล้วแบบนี้ใครถึงจะมีสิทธิ์เป็นผู้ตรวจการแผ่นดินได้ล่ะคะ ต้องมีคุณสมบัติอะไรพิเศษพิเศษหรือเปล่าครับพี่บ่าว โอ้โห คุณสมบัตินี่เข้มข้นมากเลยครับสาวนุ้ย หลักๆ เลยนะก็ต้องเป็นคนไทยโดยกำเนิด อายุต้องอยู่ระหว่าง สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบ ปี แต่ที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย คือต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตจนเป็นที่ยอมรับ และต้องมีประสบการณ์สูงมากครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับสูงในหน่วยงานรัฐมาก่อน หรือว่าทำงานเพื่อสาธารณะมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี คือทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้มั่นใจได้ว่า คนที่จะมาทำหน้าที่นี้ เป็นคนที่มีทั้งความสามารถ และเข้าใจปัญหาของประชาชนจริง ๆ ครับ
พี่บ่าวแล้วมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือข้อห้ามครับ เพื่อให้การทำงานเนี่ยเป็นกลางมากที่สุด กฎหมายเลยห้ามเด็ดขาดเลยนะ ว่าในช่วง สิบ ปีก่อนที่จะมาเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยจะต้องไม่เคยเป็นนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นสสหรือผู้บริหารท้องถิ่น ไม่เคยเป็นสมาชิกพรรคการเมือง หรือแม้แต่เป็นเจ้าของสื่อ คือนี่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ เพื่อรับประกันว่าจะไม่มีเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อน หรือความลำเอียงทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเลย
พี่บ่าว ส่วนขั้นตอนการคัดเลือกก็ต้องบอกว่ารัดกุมสุดๆ ครับ ไม่ใช่ว่าใครนึกอยากจะเป็นก็เป็นได้นะ ต้องผ่านด่านแรกคือคณะกรรมการสรรหา จากนั้นชื่อต้องถูกส่งไปให้วุฒิสภาโหวตเห็นชอบ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือการโปรดเกล้าแต่งตั้งครับ เรียกได้ว่ากว่าจะได้มาแต่ละท่านเนี่ยผ่านการคัดกรองหลายชั้นมากๆ เพื่อให้ได้คนที่เหมาะสมที่สุดจริง
อืม พอจะเข้าใจแล้วค่ะว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นใคร มาจากไหน ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญเลยค่ะพี่บ่าว แล้วพวกเขามีอำนาจทำอะไรได้บ้างคะ
ๆ พี่บ่าวอำนาจแรกเลยนะ คือการทำงานเชิงรุกครับ หมายความว่าถ้าผู้ตรวจการแผ่นดินไปเจอว่า มีกฎหมายหรือมีกฎระเบียบอะไรที่มันล้าสมัย หรือมันสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนเกินความจำเป็นเนี่ย ก็สามารถเสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปแก้ไขได้เลยนะครับ คือไม่ต้องรอให้มีคนไปร้องเรียนก่อนก็ได้ พี่บ่าว ส่วนอำนาจที่ สอง นี่แหละครับ ที่เรียกว่าใกล้ตัวพวกเรามากที่สุดเลย ก็คือการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยตรงครับ เมื่อมีประชาชนไปร้องเรียนว่าหน่วยงานรัฐทำผิดกฎหมาย หรือใช้อำนาจเกินขอบเขต จนทำให้เราเดือดร้อน ผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะเข้ามาสอบสวนหาความจริง แล้วก็ช่วยคลี่คลายปัญหาให้ครับ และอำนาจที่ สาม อันนี้สำคัญมากๆครับ คือทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้พิทักษ์รัฐธรรมนูญ ถ้าหากไปตรวจพบว่ามีหน่วยงานรัฐ หน่วยงานไหนที่ละเลยการทำหน้าที่เพื่อประชาชนตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้นะครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินมีอำนาจรายงานเรื่องนี้ตรงไปที่คณะรัฐมนตรีได้เลย เพื่อให้เกิดการสั่งการแก้ไขครับผม โอ้โห ฟังดูแล้วมีอำนาจเยอะมากเลยนะคะ แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วอำนาจพวกนี้จะมาช่วยคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราได้ยังไงบ้างครับพี่บ่าว พอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ ได้เลยครับ นี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยนะสาวนุ้ย คือข้อเสนอแนะของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยไม่ใช่แค่คำแนะนำลอยๆนะครับ แต่มันมีผลทางกฎหมายรองรับอยู่ ถ้าหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องได้รับข้อเสนอแนะไปแล้วยังเพิกเฉยโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรนะ หัวหน้าหน่วยงานนั้นอาจจะถูกพิจารณาว่าจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ซึ่งอาจจะนำไปสู่การถูกลงโทษทางวินัยได้เลยครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือทุกอย่างมีกรอบเวลาที่ชัดเจนมากครับ พอผู้ตรวจการแผ่นดินส่งข้อเสนอแนะออกไปแล้วเนี่ยหน่วยงานรัฐต้องตอบสนองภายใน สามสิบ วัน หรือถ้าเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องไปแก้กฎระเบียบก็มีเวลาให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ถ้านิ่งเฉยไม่ทำอะไร เรื่องก็จะถูกส่งต่อไปยังหน่วยงานที่ใหญ่กว่า อย่างคณะรัฐมนตรีหรือปปช ให้มาจัดการต่อครับ เรียกได้ว่ามีกระบวนการติดตามผลที่ชัดเจน ไม่ปล่อยให้เรื่องเงียบหายไปเฉยๆแน่นอน ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเพื่อให้เราเห็นภาพรวมที่ครบถ้วนนะคะ หนูอยากรู้ว่ามีเรื่องประเภทไหนบ้างไหมคะที่ผู้ตรวจการแผ่นดินไม่สามารถรับไว้พิจารณาได้ พี่บ่าวมีแน่นอนครับ คือในกฎหมายเนี่ยเขาก็ได้กำหนดขอบเขตอำนาจเอาไว้ชัดเจนเหมือนกัน เพื่อไม่ให้เกิดการทำงานที่ซ้ำซ้อนกันครับ อย่างเช่น เรื่องที่เป็นนโยบายของรัฐบาลโดยตรง หรือเรื่องที่เข้าสู่กระบวนการของศาลไปแล้ว หรือเรื่องที่อยู่ในอำนาจขององค์กรอิสระอื่นอย่างปปชแบบนี้ ผู้ตรวจการแผ่นดินก็จะไม่เข้าไปก้าวก่ายครับอ้อรวมถึงการร้องเรียนที่ไม่สุจริต หรือไปกลั่นแกล้งคนอื่น แบบนี้ก็รับไว้ไม่ได้เหมือนกันครับ ถ้าจะสรุปนะครับผู้ตรวจการแผ่นดินก็คือกลไกการตรวจสอบและถ่วงดุลที่สำคัญมากๆ ที่คอยเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชน เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าการทำงานของภาครัฐ จะโปร่งใสเป็นธรรมแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อประชาชนอย่างแท้จริงครับ ใช่เลยครับ นี่คือเครื่องมือสำคัญที่เราทุกคนมีอยู่ในมือ เพื่อจะปกป้องสิทธิ์ของตัวเราเอง
เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ว่าผู้ตรวจการแผ่นดินมีอยู่หรือเปล่า แต่คือเมื่อเรามีกลไกนี้แล้ว เราจะใช้สิทธิ์ของเราเพื่อสร้างสังคมที่เป็นธรรมให้เกิดขึ้นจริงได้หรือไม่คำตอบนั้นก็อยู่ในมือของพวกเราทุกคนนี่แหละค่ะ